ครับก็มาดูเรือดันผักตบกันนะครับ นี่นะครับผักตบก็ยาวเป็นกิโลแล้วนะครับ อันนี้ดันมาไกลแล้วเนาะลืมถ่ายนึกได้ก็เลยมาถ่าย นะครับ ยาวเป็นกิโลนะครับ เรือเหล็กนะครับ เครื่องสิบสามแรงนะครับ ก็ค่อยๆดันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่อ่า เร่งเครื่องเบาๆนะครับ ไม่ต้องเร็วมาก นะครับ ก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็ค่อยๆไปช้าๆนะครับ ครับเรือเหล็กนะครับ ดันผักตบ นะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆไปช้าๆนะครับ ยาวเป็นกิโลเลยนะครับ นี่ นะครับก็ เครื่องสิบสามแรงนะครับ ดันไปเรื่อยๆเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่าไม่ได้เร่งมากนะครับผักตบก็ลอยไปเรื่อยๆนะครับลอย อันนี้ยาวเป็นกิโลเลยนะครับ ดันมาอันนี้น่าจะได้ครึ่งทางแล้วนะครับ มันก็ติดกันเป็นก้อนนะครับ ก็ลอยมันก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ ผักตบมันหนาแต่น้ำมันไม่ไหลนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยแน่นเนาะ มันผักตบมันลอยไปตามน้ำตามลมนะครับ ดันไปเรื่อยๆช้าๆครับ อ่า ถ้าเร่งเครื่องให้ลอยเหินข้ามผักตบไปมันจะ ไปค้ำผักตบมันจะไปค้ำอยู่ตรงท้องนะครับ มันจะไม่ค่อยไปนะครับ อันนี้ก็เลย อ่าค่อยๆดันไป เร่งเร่งเครื่องเบาๆดันไปช้าๆเรื่อยๆนะครับผักตบมันก็จะแหวกเป็นทางนะครับ แหวกเป็นทางออกไปเรื่อยๆไอ้ที่ติดอยู่หน้าเรือมันก็ ติด มีบ้างนะครับ ก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับ เนี่ยมันก็จะแหวกเป็นทางไปนะครับดูข้างหน้าเรือนะครับ มันจะแหวกเป็นทางไปนะครับ แต่ถ้าไปเร่งเร็วเร่งอะไรนี่ มันก็ ไปได้ เร็วเฉพาะช่วงแรกนะครับ พอมาติดอยู่กลางๆ หรือผักตบไปติดอยู่ใต้ท้องนั่นจะไปยากเลยนะครับ ต้องเร่งเครื่องแรงตลอดก็ไปลำบากนะครับ ทรมานเครื่องด้วยอัน นี้ไปเรื่อยๆสบายๆนะครับ ดันกันไปยาวๆเลยครับ อันนี้มันก็มีเป็นช่วงๆแต่เมื่อกี้ ที่มานะมันนู้นนะครับ ยาวไกล นะครับ มาไกลเลยนะครับ ที่ดันมาเป็นกิโลครับ ก็ดันมาไกลมาเรื่อยๆผักตบมันก็แหวกมาเป็นทางอย่างเงี้ยครับ อ่านะครับ อันนี้ก็เริ่มเบาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวพอหลุดจากก้อนนี้ได้ก็ต้องดันให้ข้าม ไอ้ก้อนที่มันอยู่หน้าเรือนะครับเร่งส่งนะครับเร่งแรงๆส่งให้มันลอยอ่า เรือดันลอยข้ามผักตบไอ้ก้อนที่ขวางหน้าเรือนี้ไปนะครับเดี๋ยวมันน่าจะเบามันน่าจะเริ่มหลุดออกบ้างนะครับไปสักแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงครับ โอเคก้อนนี้เหมือนจะหลุดแล้วนะครับ มันจะแยกตัวแล้วครับ อ่า อ่าโยกซ้ายทีขวาทีมันน่าจะหลุดครับโอ้ย เลี้ยวหนักอ่าเบนเข้าข้าง โยกซ้ายทีขวาทีมันน่าจะหลุด นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะดันข้ามมันไปก่อนเนาะจะได้เอางั้นแค่นี้ก่อนครับ จะได้ไปไวๆกว่านี้มันเริ่มบางแล้วครับตรงนี้